การประชุมหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งล่าสุดนี้นะครับเขาก็ได้มีการมอบเกียรติบัตรเพื่อเป็นการชื่นชมสำหรับกลุ่มเยาวชนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่ช่วยกันออกเงิน
ครับ อืม ครับ
ไปซื้อสีกระป๋องเนี่ยนะครับมาช่วยกันทาบริเวณสะพานเทพสุดาที่อำเภอสหัสขันธ์ซึ่งพวกเขาบอกว่าอยากจะให้สวยงามกลับมาสวยงามดังเดิมนะครับในบรรยากาศของการประชุมนะครับที่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมีนายภุชงค์
อ๋อ อืม
โพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนั้นนะครับก็เป็นการประชุมติดตามการดำเนินงานของรัฐบาลประจำเดือนมีนาคม ซึ่งก่อนการประชุมที่ประชุมก็ได้มอบเกียรติบัตรให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชนของอำเภอเมืองกาฬสินธุ์และอำเภอสหัสขันธ์จำนวน ยี่สิบ คนนะครับที่ได้รวมเงินกันนำไปซื้อสีนะครับแล้วก็เอาไปทาที่สะพานเทพสุดาอำเภอสหัสขันธ์ซึ่งมีรอยเปรอะเปื้อนให้กลับมาสวยงามโดดเด่นเหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมไทยพึงประสงค์และควรเป็นตัวอย่างแก่เยาวชนอื่นๆด้วยครับ ส่วนการประชุมวาระอื่นๆนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้อนุมัติเหลือจ่ายกว่า สาม ล้านบาทเพื่อจัดทำอุปกรณ์ช่วยเหลือเด็กพิการและด้อยโอกาสเบื้องต้นมอบให้วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดทำแผนงานโครงการร่วมกันนอกจากนี้ทางคณะกรรมการอาหารปลอดภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เตรียมนำเอาสัญลักษณ์หรือว่าโลโก้มาตรฐานมาใช้เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าทางการเกษตรของจังหวัดด้วยครับ